Golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden.
โอเคครับท่านผู้ชมก็มาพบกับไอนิ Channel นะครับ วันนี้นะครับเรามีพัสดุมาส่งนะครับ นั่นก็คือกระดานอันนี้เลยนะครับ นี่มันคือลังครับเออไม่ใช่ เราได้สั่งของมาจาก Shopee นะครับ จากร้านนี้เลย นี่ร้านร้านนี้ร้านนี้โอเค อันนี้มันเป็น มันเป็นอะไรทุกคน เดี๋ยวเราขออ่านก่อนนะ อันนี้เป็นเก้าอี้นะครับ อืม เก้าอี้มีหัวโลงนั่นแหละ เราจะเอามาใช้กับในเวลาการเออ นี่คือเราเพิ่งสั่งคอมมาใช่ไหมเราก็สั่งเก้าอี้เนี่ย มาเล่นกับ มาเล่นเกมอ่ะเออ นั่นแหละคือมันมันนั่งเก้าอี้ธรรมดาแบบเนี้ยมันไม่สบายทุกคนเออเราต้องใส่แบบ ที่แบบอืมเอนอะไรได้แบบเนี้ยเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยทุกคน เดี๋ยวเราเอาอาวุธก่อนทาดาเฮ้ยเฮียอาวุธตก เดี๋ยวเราขอหักมีดก่อน นี่ทุกคนมาดูใกล้ๆก็ได้ โอเคนี่ เดี๋ยวเราจะตัดกันก่อนนะ ขั้นตอนแรกเรา
ตัดด้านข้างก่อนนะ โอเค ดูใกล้ๆกันเลย อืมอุ้ยคนนี้กระดาษอะไรเนี่ยไปรับรับประกันที่แม่ง โอเคทุกคน
วันนี้เราก็มีตากล้องนะ <gasps> คอมทุกคนไอ้ยังไม่ใช่เก้าอี้เออ นี่เลยทุกคน อันนี้ผมสั่งมาในราคาเจ็ดร้อยหกสิบสามบาท นี่ดูหน้านี่ตากล้องเจ็ดร้อยหกสิบสามบาทเออ ต่อไป มาดูนะครับ ชิ้นแรกจะเป็นอะไร มามาช่วยถือหน่อยมาช่วยถือหน่อย มาเร็ว โอเคทุกคนนี่ชิ้นแรกก็น่าจะเป็นเบาะรองนั่งนะเออนี่เออ มาถือหน่อยมาถือหน่อยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องถือนะ เอามาถือถือถือเร็วเร็วเร็ว คือตั้งกลางดินก็ได้ทุกคนมันไม่ถูกว่ะบนพื้นก็ได้ ผมจะพูดทองแดงพลัดมั่งกันนะ เลงกลางไม่ค่อยจะไม่คนเออ อ๋ออันนี้ก็จะเป็นแบบที่รองด้านหลังเออเออ ก็จะสบาย คือจริงๆนะเว้ยทุกคนคือเราจะสั่งเก้าอี้แบบเกมมิ่งเลยนะจริงๆอ่ะแต่คือแบบว่า มันอาจจะแพงเกินไปมันไม่เหมาะกับเราอ่ะ อันนี้จะเป็นพวกล้ออะไรแกน ต่อไป โอ้ยคนมันอันใหญ่จริงๆนะนี่มันเป็นที่รองข้างหลังอะเออเนี่ย โอเค อันต่อไปก็จะเป็นอันนี้อะไรวะ อ๋อน่าจะเป็นที่พักแขนอะใช่ไหม เออเป็นที่พักแขน ใส่ และถ้าเราไม่มีตัวนี้เราก็จะไม่สามารถหมุนเก้าอี้แบบฟิวๆได้นะเอออันนี้เลย เอาทุกคนลายเข้า อันนี้น่าจะเป็นปรับขึ้นปรับลงอ่ะที่ให้เก้าอี้ยกขึ้นยกลงอ่ะ โอเค และสุดท้ายก็คือ คู่มือกับกล่องเปล่า นี่คือคู่มือนะ เราซัดกล่องทำไมวะเดี๋ยวเราต้องเอามาลองนี่วะ เราขอตัวไปเอากล่องแป๊บนึง โอเค เราไปเอากล่องมาแล้วเออไม่รู้จะซัดไปทำไม เดี๋ยวเราจะมาประกอบกันเลยทุกคน ขั้นตอนแรกนะทุกคนมาดูใกล้ๆก็ได้เดี๋ยวดูไม่เห็น ขั้นตอนแรกอ่ะเขาไม่เอาอันนี้มานะนี่คืออันนี้ เดี๋ยวผมขอแกะอันนี้ก่อนก่อน หรือว่าไม่ต้องแกะเดี๋ยว ไม่ต้องแกะก็ได้ ขั้นตอนแรกเขาให้เอาอันนี้ตัวนี้มา กับ น่าจะเป็นอันนี้นะทุกคนนี่ เดี๋ยวผมกองแกะก่อน มาดูใกล้ๆดิ โอเค อันนี้จะเป็นล้อนะ แล้วก็เป็นแกนโช้ค ทุกคนมีพลายกระซิบครับมีพลายกระซิบ โอเคอันแรกนะ เราจะต้องใส่ เราจะต้องใส่อันนี้ไปก่อน ทุกคนมีไอ้พวกปากเปรตอ่ะ อ๋อทุกคนอันแรกเขาให้ใส่อันนี้ลงไปนะ <laughs> ทุกคนก็ว่าประกอบไม่ชอบปลาไตหงเลย อันนี้มันอุ้ยอุ้ย มันใส่ยังไงวะ เนี่ยมันใส่อันเนี้ย ต่อไปมันคืออะไรวะ ทุกคนพี่บอกแม่ว่ะคือเราอยากซื้อนะเออนั่น มาช่วยประกอบหน่อยเนาะ เออ
นี่ อะไรนะมามาดูดิ ทุกคนมาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆเนี่ย เออไม่ต้องไปไกลเลยทุกคนอุ้ยขี้ขาทุกคน อย่าเป๊ะนี่นี่ทุกคนแล้วก็อันนี้เออเออเอามามา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เบาะนี่มันอยู่ไงวะตึงไปเองนี่อย่าดังกับฟิว นี่ทุกคนเอออันนี้ต่อไปมันเป็นอันนี้เขาให้ใส่ตรงนี้ใช่ป่ะแล้วก็เออแล้วก็น็อต นี่ ปีนไฟได้ก็ไม่รู้ ทุกคนตากล้องยืนลืมอ่ะมันไม่ไปถ่าย นี่ดูตรงนี้ไอ้ตากล้องบ้ากับฟิวดื้อเดียวฟิว ช้ามาเลยกับฟิวกับฟิวน้องพี่ ไปตื้อไอ้ตีนเตียตอนนี้ไอเรากำลังชุลมุนกับตากล้องนะไม่รู้ดีให้คอยถือดีทุกคนนี่ดูตีอย่าถ่ายแบบนั้นเลยถ่ายไม่ได้แล้วกับฟิวไปตื้อเดียไม่พื้ ทุกคนตอนนี้มันหัวไม่ได้นี่กับตากล้องมันถ่ายไม่เป็นกันอีกคนนึงอีกคนนึงก็เจ็บขี้ไปนู่นไปนี่เดี๋ยวเราจะขันน็อตกันทุกคนมาดูใกล้ๆกัน เดี๋ยวเราขันน็อตกันต้องทำเป็นขาเดียวเลยท่านนี้ ขันน็อตขันน็อต พูดได้เลยก็อย่าพูดพูดเหมือนว่าไม่เกี่ยวกับพูดกับคน ตาตากล้องงง อุ้ยทุกคนน็อตพลาดน็อตพลาดน็อตพลาดครับน็อตพลาด ไม่รู้ต้องไปดูต้องมันต้องละไม่เอาไม่ถ่ายได้เลยดูละเดี๋ยวมันแก้ไปเร็วกับฟิวเอาไม่พื้นเดี๋ยวพี่พาไปก็ได้แต่อย่าถ่ายดีถ่ายดีอย่าถ่ายแต่เคเขาอีนี่เลยเวลาเอานี่ก็เอาซูมโอ้ซูมข้ามัง อย่าอย่าไปเริ่มเออแบบนั้น สิมาเก็บนอกใส่ตู้มาดีได้ไหม สิ โซ่กับฟิวเนี่ยถ่ายดีที่สุดเลย บ้าเลย เด้งจัดๆเลย เอาเลย มาเร็วเดี๋ยวไม่หยุด ไม่ทำกลับเลย เฮ้ยเราใส่ปิดไฟมาเลยเนี่ย จบเลย นี่ไง ทำแม่สตรีม
ทุกคนเรามึนว่ะ ถ้านั้นเราขอตัวไปใส่อันนี้ก่อนนะโอเคปะเดี๋ยวมาเจอกันตอนเราใส่เสร็จแล้วกัน
Here we go.
ตอนนี้นะครับเราก็ประกอบเสร็จแล้ว เอาจริงๆมันประกอบยากมากเลยนะคน นี่ดูเซ่ มันก็เป็นเก้าอี้กระโปรงอะนะ มันก็ใช้ได้อยู่แหละ ก็ประมาณนี้แหละ ราคาก็อยู่ที่ เจ็ดร้อยสามสิบบาท รวมส่งก็ประมาณเจ็ดร้อยหกสิบสามบาทเออ แล้วถ้าใครจะสั่งก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างตรงนี้ใต้คอมเมนต์นะเออหรือว่าใต้คลิปนี่แหละ แล้วหรือว่า ยังไงเดี๋ยว เอา ชื่อร้านใน Shopee ดีไหมเดี๋ยวผมติดไว้ให้ตรงนี้ ตรงนี้เลย ตรงนี้เลย โอเค ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจด้วย ใกล้จะถึง หกร้อย Subscriber แล้วนะ อืม เรื่อยๆครับ